สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ทำทำคลิปกินแกงไตปลากับขนมจีนค่ะ เป็นแกงไตปลาจากร้านไทย ไม่รู้ว่ากล่องนี้เท่าไหร่นะคะ สิบสิบกว่าแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นราคาหรือยังรวมแท็กด้วยค่ะ เคยซื้อสิบเอ็ด สิบเอ็ดดอลลาร์ ส่วนในนี้เป็นแกงเหลืองหน่อไม้ดอง นี่เป็นแคบแรงกูนเมื่อกี้กินแก้เผ็ดไป แกงไตปลาเผ็ด และนี่เป็นใบหูเสือ เป็นครั้งแรกที่ลองกินใบหูเสือกับแกงไตปลาไปกันได้ดีเลยแหละ อร่อยค่ะ ไม่รู้ว่า โอ้ย ไม่รู้ว่าจะถึงสามนาทีไหม เพราะหน่วยความจำโทรศัพท์เต็มทุกเครื่องเลยค่ะ กินมือเดียว ไม่ถนัดเท่าไหร่ โอ้ ยาวเฟื้อยเลย ยาวเฟื้อยเลยเส้นขนมจีนค่ะ นี่ อืมอืมท้องร้องจอกเลย นี่ค่ะ ใบหูเสือสตอ ท้องร้องจอกจอกขายหน้าคำใหญ่ ๆ เลย อืมมันจะมีร้านร้านข้าวแกงค่ะ ชื่อร้านข้าวแกงในที่ควีน เขาจะทำแกงไตปลาขาย คือไปกินเหมือนร้านข้าวแกงทั่วไปนะคะ แล้วแต่เราจะให้เขาตักราดอะไรให้คำใหญ่เลยนะเนี่ยอืมหูเสือนี่ปลูกง่ายมาก เยอะเยอะค่ะแค่อย่างเงี้ยเอาไปปักลงในดิน ก็งอกแล้วค่ะ เวลาคัดจมูกค่ะ เด็ดใบมาขยี้ขยี้ดม อาการคัดจมูกค่ะ จะหาย โอ้ เผ็ดแล้ว เผ็ด เผ็ด มันเผ็ดนั่นนะคะ เผ็ดพริกไทย โอ้ได้สามนาทีอยู่นะเนี่ย อืมอร่อย ลองนี่บ้าง ดูแล้วค่ะไม่ใช่ปลาช่อน เพราะว่าไม่กินปลาช่อน หืมเผ็ด เผ็ดเผ็ด ยิ่งมากินหน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้เนี่ยมันจะเพิ่มความเผ็ด สะเดาอีกอย่างหนึ่งถ้าเผ็ดเผ็ดแล้วกินสะเดาให้หรือมะระ ที่ขมๆค่ะมันจะเพิ่มความเผ็ด เผ็ด อืม เดี๋ยวต้องไปเติมอีกค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่อุตส่าห์เข้ามาชม แกงเหลืองอร่อย ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ